แซ่บ กอกะกรอบกรอบพี่น้อง ซับไว้ตำ ตำกินยามมื้อเช้านี่ละ ยามใดก็บ่วิดมะกอเด้ ตำยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะ ตำมะกอทอดปลาทู นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็สิมาตำท่านละ เตรียมอุปกรณ์กันเลย โอ๊ย เก็บเปลือกบักอันนี้ไว้ก่อน ใส่ขยะก่อน บักกอบักหุ่งเฮานี่ ที่เฮาฝานแค่เรียกแค่แรก ในบ้านแม่เรือน ตำนี้เลยได้พี่น้อง ขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนพี่น้อง เตรียมเอาอุปกรณ์ของเฮา นะคะ เออเฮ็ดตู้เฮานี่พริก พริกพริก พริกสาวเดือนเอาไว้ใส่เนาะ ถั่ว ถั่วใส่น้ำเนาะจ้า ผักนาวเนาะจ้า เขือ เดี๋ยวค่อยล้าง ใส่ทีหลังเนาะ มะเขือเทศสาวเดือนใส่ เขือเทศ เขือเทศ อันนี้เห็ดนี่ก็ว่าสิหนึ่ง หนึ่งเห็ดนะคะนั่นแหละ ตำมะกอกเดี๋ยวสะเดือน ตำมะกอกแป๊บนึงก่อน หรือว่าสิหนึ่งเห็ดไว้ก่อนก็ได้ ล้าง เขือเทศ มะนาว ล้างถั่ว อ่ะ นะคะ เรียบร้อยหอยสัง จะสิไปข้างหม้อหนึ่งเห็ดอืม อันนี้ของพริกเฮาเตรียมเลย บ่ใส่หลายเนาะจ้ะเนาะสิใส่นี่ล่ะส่ำนี่ล่ะพี่น้องบ่เอาเผ็ดปานใดจ้ะ เอาพอดีเฮากินได้ เผ็ดหลายมันก็สิบ่ปานใดหั้นนะโอ้ โอ้สิเอามักพริกหน่วยทิ่มลงไป <laughs> เอ้า นั่นเห็นบ่ฟ้าวหลายหั่น ฟ้าวหลายเห็นบ่บัดที่นี่ ฟ้าวหลายอ้าววันนี้เฮาสิมาล้างเห็ด ล้างเห็ดกัน อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะจ้า ค้างไว้ก่อน อ่ะ นึ่งเห็ดไว้กินเลยนึ่งหลายๆเลยทุกคน นึ่งหลายๆแล้วนึ่งเบิดนี่แหละ เห็ดเฮา อืม เป็นไรพี่น้องงามบ่จ้า เห็ดมีแต่ดอกงามๆเนาะจ้ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวสิไปเอามวยก่อนเอามวยก่อน เอามวยมาใส่ก่อน นะคะ เด้อแป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อ ล้างข้าวออกก่อน ข้าวติดหน่วย แล้วจะเอาเห็ดใส่ไปไปนึ่ง นึ่งข้าวเดียวได้จ้ะเด้อ นึ่งบ่โดนนึ่งเห็ด สาเหตุที่ใส่มวยเพราะว่า หม้อซึ้งเฮาบ่มีนั่นเองนะคะ สาเหตุที่ใส่มวยกับหม้อซึ้งเฮาบ่มี นะคะ อ่าก็สิเล็ม ขาออกจักหน่อยก่อน ตัดขา แล้วค่อยล้างอีกรอบนึงนะคะในมวย ล้างไปแล้วเทื่อนึงเนาะ เพราะว่าเห็ดเนี่ยว่าเพิ่นเก็บมาใหม่ๆนะคะใหม่ๆนี่ ดอกงาม อืมนะ อวบ เราก็ต้องตัดขาออกสักหน่อย เอาออกดอกใดบ่งามก็บ่เอาเขาเอาออก อืม ขายาวโพด ซ่อมค่าเดียว ตัดไปเลย เสียงเข้าเจ้าเล่นดนตรี โรงเรียน ดนตรีโรงเรียน ซ้อมกีฬาหรือซ้อมหยังโรงเรียนอยู่ใกล้ๆนี่ ปีหน้าเพิ่นละน้อยๆจังสิได้มาเรียนโรงเรียนนี้ เพราะว่าให้จบโรงเรียนนั้นก่อนเนาะจ้ะ หนึ่งลายหนึ่งเพื่อลูก เพื่อเต้า อ่ะล้างอีกรอบนึงเนาะจ้ะ ล้างอีกรอบนึงเท่าเดิมก็จะไปข้างหม้อ หนึ่งนะคะ คนมาดูเห็ดอย่างงามเลย อ่ะเรียบร้อย นะคะ ทีนี้ก็สิไปข้างใส่หม้อเขา เอาน้ำไปใส่หม้อหนึ่งนะ น้ำใส่หม้อหนึ่งน้ำย่านหม้อหนึ่งแห้งเนาะ หนึ่งเข้าก่อนหน้านี้แล้วเขาก็สิบ่เติมน้ำลายเพราะว่าน้ำเฮ็ดก็จะเนาะ น้ำเฮ็ดก็สิออกใส่หม้อหนึ่งเฮาคือเก่า นะคะ อยากมืดจักหน่อยนะคะทุกคนบ่ได้เปิดไฟ อ่ะเรียบร้อยหอยสัง นะคะ มามาตำมะกอ ตำมะกอเลยทุกคน แล้วก็สิจบภารกิจของเรา ตำมะกอก่อนนะคะ มาถาดมะกอเรา ปาดหัวเฮานะคะ